ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทราบถึงความสำคัญของหลักสูตรค่ะ พงศักดิ์ภูกาบขาวกล่าวถึง กล่าวถึงความสำคัญของหลักสูตรไว้ดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรย่อมเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของครู สอง หลักสูตรย่อมเป็นแนวทางในการส่งเสริมความเจริญงอกงาม และพัฒนาของเด็กตามจุดมุ่งหมายของการศึกษา สาม หลักสูตรย่อมกำหนดแนวทางในการจัดประสบการณ์ว่าเด็กควรได้รับสิ่งใดบ้างที่เป็นประโยชน์แก่เด็กโดยตรงและแก่สังคม สี่ หลักสูตรย่อมกำหนดว่าเนื้อหาวิชาอะไรบ้างที่จะช่วยให้เด็กมีชีวิตอยู่ในสังคมอย่างราบรื่น เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม ห้า หลักสูตรย่อมกำหนดวิธีการดำเนินชีวิตของเด็กให้เป็นไปด้วยความราบรื่นและผาสุก และ หก หลักสูตรย่อมกำหนดแนวทางความรู้ความสามารถ ความประพฤติ ทักษะและเจตคติ ในอันที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนและประเทศ